สวัสดีครับผมเจอกันครับผมวันนี้วันที่21ครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมวันนี้มา ติดตั้งโซล่าเซลล์เนี่ยครับผมมานี่เลยครับผมมาถึงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับผมวันนี้ผมก็มาติดตั้งโซล่าเซลล์พอดีมาเจอสวนแกก็โอ้โหสวนแกสวยครับผมที่นี่เนี่ย พื้นที่แกไม่เยอะ3-4 ไร่แต่ว่าแกทำได้ลงตัวจัดได้สวยเลี้ยงปงเลี้ยงปลาวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมนี่เลยครับผมคนไหนหรือว่า FC คนไหนไม่รู้จักกระเจียวคนเมืองกรุงนะเขาเรียก FC คนไหนเป็นคนเมืองกรุงเนาะ ทักมาบอกลงเลยครับผมเนี่ยกระเจียวครับผมเนี่ยกระเจียว หลายๆท่านนี่ไม่เคยรู้จักนะดอกกระเจียวนี่นี่ดอกสวยๆนี่ครับผม นี่กระเจียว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 ก็กระเจียวเดี๋ยวคนละอย่างนะครับผมเนี่ยอย่าสับสนนะกระเจียวก็อีกอย่างหนึ่งครับผมกระเจียวอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนจะถามว่ากระเจียวคืออะไรเว้ยวะครับผมกระเจียวนี่รู้จักกันเฉพาะคนโคราชเด้อ เนี่ยกระเจียวเนี่ยบางคนก็น้อยบางคนก็ใหญ่เหมือนคนพูดนะครับน้อย <laughs> อันนี้ครับผมกระเจียวนี่กระเจียวเขาไว้ทำอะไรนี่ครับผมนี่เขาไว้ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนี่ย ต้มกินหน่อมัน ต้มกินดิบก็ได้กินดิบก็อร่อยน้ำพริกปลาทูสักจานหรือว่าน้ำพริกพัดเด้อ ครับนี่เดี๋ยวจะถอนให้ดูนี่ครับกินหน่อมัน ขออนุญาตถอนกระเจียวด้วยครับเด้อเนี่ยโหนี่หน่อโอ้ว่ายังลอยเลยครับนี่เนี่ย กระเจียวเนี่ยกินหน่อมันนะครับผมเนี่ยลอกออกกินหน่อมัน กินได้หมดนะกินได้หมดอะกินไม่ได้เฉพาะใบเนี่ยครับผมนี่ดอกมันก็เป็นดอกสวยปลูกเป็นพืชปลูกประดับได้ด้วยนะครับผมกระเจียวนี่ ปลูกกินได้ด้วยปลูกขายได้ด้วยเป็นไม้ประดับได้ด้วยนี่แกก็ปลูกไว้ครับผมนี่พา FC หลายๆคนนี่ ไม่เคยเห็นมาชมครับผมเนี่ย คนไหนอยากเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับหน้าบ้านก็ได้นะครับผมเนี่ย เวลาหิวก็เอามาต้ม มองไปก็สวยครับแบบนี้พุ่มสวยอันนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นมะละกอฮอลแลนด์ครับผมเนี่ย มะละกอฮอลแลนด์อันนี้สินค้านำเข้านะครับผมเนี่ยฮอลแลนด์เนี่ย นำเข้ามาจากฮอลแลนด์นะก็ว่าไปนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็ยังฝากช่องผมน้องเด้อครับผมน้องเอสวนเกษตรบ้านไร่ครับผมช่องนี่นะ สาระดีๆสาระบาๆเนี่ยครับผมแต่ว่ามันได้ผลจริงๆเด้อครับผม คนไหนกดติดตามตัวฉันเนี่ยมีหวยซื้อหวยถูกหวยมีผัวก็ขอให้ผัวรักมีเมียก็ให้เมียหลงครับผม มีแต่สิ่งดีๆครับกดติดตามช่องนี้เนี่ย ถ่ายให้ดูของจริงครับผมของจริงงานจริงอย่างนู้นกำลังติดตั้งโซล่าเซลล์นู่นก็งานจริงๆครับผมโดยช่างมืออาชีพ ครับผมทำโคตรแพงครับผมแต่ของผมก็แรงจริงครับผมของสินค้าออกไปจากผมนี่มีแต่ของคุณภาพครับผมไม่มีของย้อมแมว ไม่มีของซีซัวครับผมซื้อทั้งทีซื้อสบายใจครับผมซื้อโซล่าเซลล์อ้าวนอกเรื่องไปแล้วครับผมอันนี้นี่พาชมสวนแกครับผม นู่นนี่ก็เลี้ยงปลาดุกปลาดุกนี่ก็ตัวใหญ่ได้เดี๋ยวผมจะเตรียมจะต้มให้ผมกินเลยเนี่ย ครับผมอันนี้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับในพื้นที่แก 3-4 ไร่ครับผมไม่เยอะแต่ว่าแกทำออกมาได้สวยครับแกมีทุกอย่างแหละ สับปะรดมังคุดลำยุงลำไย สิริพรนำไพพงษ์ โอ้นั่นนักร้องนะครับผม ครับก็มีหมดแล้วครับผมเนี่ย อันนี้ก็ คลิปนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนเนี่ยครับผมคนไหนกดติดตามตัวฉันขอให้ฝันดีๆเด้อคืนนี้นะครับผมสวัสดีครับ